ในหน้าฝนอย่างนี้แน่นอนนะฮะอาหารที่เรา นิยมไปหาทานกันก็คือเห็ด
ใช่
โดยเฉพาะในป่าในอะไรพวกนี้นะครับไปหาเห็ดกันเห็ดประเภทนั้นเห็ดประเภทนี้แต่มีอยู่ประเภทหนึ่งซึ่งมีลักษณะใกล้เคียงมากอันนี้เป็นเห็ดโปรดของคนน่าจะเป็นคนทางภาคเหนือนะเห็ดเผาะ
ครับ ชาวบ้าน ครับ
อร่อยมาก
เนี่ยนะ
ครับผมอร่อยมาก
อ๋อผมเคยได้ยินเห็ดเผาะ
เห็ดเผาะเห็ดเผาะแต่มันจะมีอีกประเภทหนึ่งอันนี้คือเห็ดไข่หงส์
ครับ ครับ
เขาบอกว่ามันจะเหมือนแฝดกันเลยนะครับลักษณะของมันจะใกล้เคียงกัน
อืม
มันจะต่างกันตรงก้นน่ะถ้าคุณต้นดูดีๆนะ
ครับ
ถ้าเห็ดเผาะมันจะกลมไปหมดเลยแต่เนี้ยมันจะมีปลายแหลมๆอยู่หน่อยนึง
ครับ ครับ
ที่เห็นอยู่นะฮะ
อืม
ซึ่งถ้าใครไปกินนะครับเขาบอกว่า อาการเนี่ย เป็นเห็ดพิษเลยแหละนะครับอาจจะมีถ่ายเหลว นะครับ แล้วก็จะมีแบบกลุ่มอาการประสาทหลอนนะ
อืม
ส่งผลต่อระบบทางเดินอาหารเขาเรียกว่าเห็ดไข่หงส์
ครับ
นะเขาบอกมันจะเหมือนฝาแฝดอย่างอะไรมุนินมุตาอะไรประมาณนั้นนะเขาบอก
ขนาดนั้นเลย
เหมือนกาสะลองซ้องปีบเลยมันเหมือนกันมาก
คือบางทีชาวบ้านไม่รู้ไงหรือคนซื้อ
แต่จริงๆอะผมเชื่อนะว่าชาวบ้านจริงๆเนี่ย รู้เพราะว่าเขาทานกันมา
ครับ
นานอันนี้เป็นถือว่าเป็นอาหารพื้นถิ่นเลยก็ว่าได้
ครับ อ่า
แต่บางทีคนที่ไม่ใช่คนพื้นถิ่นเนี่ยอาจจะไม่ทราบว่ามันเพราะมันใกล้เคียงกัน
มันคล้ายกัน
ใช่มันคล้ายกัน
พอไปกินผิดเนี่ยยุ่งเลยนะ
ใช่ใช่เพราะอย่างสังเกตง่ายๆดีที่เขาบอกนะก็คือว่าอย่างเห็ดไข่หงส์เนี่ยมันจะมีก้าน
ครับ
แต่เห็ดเผาะเนี่ยมันจะไม่มีก้าน
อืม
นะครับแต่ไปทำแกงทำอะไรเนี่ยอร่อย
ครับเคยได้ยินแต่ไม่เคยกินนะครับ
เห็ดเผาะเนี่ยอร่อยอร่อยอร่อยมากนะครับก็ถือว่าก็ต้องระวังนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าใครทานไปแล้วเนี่ยก็จะมีพวกภาวะขาดน้ำ ถ่ายเป็นของเหลวอะไรพวกนี้นะครับแต่ถ้าหนักๆเนี่ยอาจถึงแก่ชีวิตได้เหมือนกัน
ครับก็ระมัดระวังนะครับคือไม่เฉพาะเห็ดไข่หงส์นะ
มันมีหลายประเภทเห็ดพิษอ่ะ
มีหลายอย่างที่เป็นเห็ดพิษนะครับคือหนึ่ง
อืม
ถ้าท่านไม่มีความรู้ความสามารถ
ครับ
ท่านอย่าไปเก็บมากินเอง
ใช่ใช่ใช่
หรือว่าเวลาไปซื้อในตลาดเนี่ยก็สอบถามทางแม่ค้าเขาให้ชัวร์
เออมันคือเห็ดอะไร
หรือว่าร้านค้าก็ต้องชัวร์ว่าเห็ดนี้มันเป็นเห็ดที่
เออ มันกินได้นะ
กินได้นะไม่มีพิษนะห
<laughs> อืม
รือว่าบางอย่างท่านก็อาจจะหาข้อมูลเองได้
ครับ
ทางออนไลน์ลอง search ดู
ใช่
ว่าเห็ดไหนอันตรายเห็ดไหนกินได้อะไรประมาณนี้เพื่อจะได้ปลอดภัย
อืม